เรา ไปดูข่าวการค้นพบจากภาพดาวเทียม
Next, let's pivot to another round of findings.
ซึ่งเผยให้เห็นว่าจีนสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่เพิ่ม นักวิเคราะห์ด้านภาพถ่ายกล่าวว่า เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้อาจมีความสามารถในการต่อกรกับเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในกองเรือสหรัฐได้ ภาพดาวเทียมนี้ถ่ายเมื่อเดือนธันวาคมปี 2566 เป็นอู่ต่อเรือแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเมืองต้าเหลียน มณฑลเหลียวหนิง ทางตอนเหนือของจีน ภาพแสดงเรือลำใหญ่ที่กำลังสร้าง นักวิเคราะห์ภาพถ่ายหลายคนบอกกับ NBC News ว่า เรือลำดังกล่าวดูเหมือนจะมีเครื่องยิง 4 เครื่องสำหรับยิงเครื่องบินรบ เรือบรรทุกเครื่องบินลำล่าสุดที่จีนเปิดตัว ซึ่งมีชื่อว่าฝูเจี้ยน สามารถปล่อยเครื่องบินรบได้เพียง 3 ลำเท่านั้น โฆษกสถานทูตจีนในกรุงวอชิงตัน ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรือที่ออกแบบใหม่นี้ ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นจริง เรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ของจีนลำนี้ สามารถต่อกรกับเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ที่ทันสมัย และใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐได้ ปัจจุบันกองทัพเรือสหรัฐเป็นเจ้าของเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ 11 ลำ การพัฒนาดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลทรัมป์พยายามยุติสงครามในยุโรป และเปลี่ยนความสนใจไปที่อินโดแปซิฟิก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากจีนคอมมิวนิสต์
NTD.